สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้ครับ อันหนึ่ง อันแรกคืออย่างนี้ครับ จะดูมั่วไปหน่อย
คืออะไรนะ คืออะไรอ่ะ
ร้านบิสซู
อ่ะ ไหนหัวมันล่ะ
ก็นี่ไง มันจะขุดแบบนี้ มันจะขุดดินได้คุณนะ แล้วก็มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคนต่อไปตัวที่สองคือ
เอาตัวนู้นมาตั้งมาก่อน
ป้อมปรา ป้อมปราการครับป้อมปราการครับ มันจะขยับไปได้แล้วมันจะบินได้ด้วย แล้วตัวสุดท้ายครับ ไดรอนช็อต
อุ้ย ไหนดูสิใกล้ๆเลย
นี่คือตัวนี้ครับ
โอ
ผมไม่
้
เท่มากตัวนี้เท่มาก
มันมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
มีเครื่องขุดเจาะเลเซอร์แล้วปืนตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงกลางเป็นเลเซอร์ลัส ตรงนี้คือมันจะเป็นหางของมัน แล้วขามันเท่มากดูทุกคน นี่
เท่มากเลย
จริงครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ